พริกอ่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปเบิดสู้ผู้สู้คนพ้อกันอีกแล้วค่ะกับอีสานพาแซ่บมื้อนี้พามากินตำบักหุ่งน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง มีขนมจีนข้างๆพร้อมแคบหมูพร้อมพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆยาวๆนำกัน อืม พริกอ่ะ ขนมจีนก็ตั้งไว้ข้างๆคือเก่าแหละพี่น้อง น้ำปลาร้า กระจาดบางใหญ่คือเก่าพี่น้อง มีกระถินพร้อม มีหน่อไม้ต้มพร้อม มีทูนหวานพร้อมพี่น้อง จากภาคกลางเพิ่นเอิ้นอีหยังดอกนี่ทูนหวาน อืม ขนมจีนแห้งลวกเอาพี่น้องมันค่อยเส้นมันค่อยเหนียวนุ่ม ผักหลายๆคือเก่าพี่น้องมันค่อยแซ่บ อยากเผ็ดๆมื้อนี้พี่น้อง อยากเผ็ดๆแต่ก็เผ็ดทุกมื้อแหละพี่น้องค่ะ อืม อืมแคบหมูกรอบคักพี่น้อง อืม ตำใส่บักกอกน้ำพี่น้อง สีปลาร้ามันก็เลยออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนึง นัวนัว อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม อืม กรอบคักพี่น้องค่ะ แคบหมู พันขนมจีน